สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มารสังคมโจรสังคม หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ล้วนสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการ วันนี้มีไม่ว่าจะเป็นการใช้องค์กรในรูปของสหกรณ์ในรูปของแชร์ ในรูปของอะไรก็แล้วแต่ และกอบโกยสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง อันนี้ล้วนถือว่าเป็นปัญหาในสังคมไทยทั้งสิ้นนะครับ สังคมเราวันนี้อ่อนแอเหลือเกิน เพราะว่ามีคนประเภทนี้แฝงตัวอยู่ในสังคม มีคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ ไปซื้อหุ้น ไปซื้อแชร์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็นำมาสู่ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเรา วันนี้ถ้าเรามาพูดกันทั้งประเทศเลย ว่ามีคนที่ถูกหลอก ถูกโกง โดยคนเหล่านี้นั้น ผมว่าในแต่ละปีนั้นมีเงินเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียว สังคมไทยนั้นไม่ได้เข้มแข็งแข็งแรงเหมือนสังคมอื่น ผมยกตัวอย่าง เช่นวันนี้หลายประเทศนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของการฉ้อโกง เขามีการลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงเด็ดขาด อย่างกับในสิงคโปร์ทำไมไม่ค่อยมีคนที่ขี้โกง หรือฉ้อโกงมากเช่นในเมืองไทย เป็นเพราะว่ากฎหมายของเขานั้นรุนแรงและเด็ดขาด ผมเชื่อนะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริษัทสหกรณ์หรือพวกแชร์ต่างๆ อันนี้ถ้าเกิดในสิงคโปร์คนเหล่านี้นี่ติดคุกหัวโตเลยทีเดียว และคนเหล่านี้ไม่ได้ผุดได้เกิดในสังคม สิ่งเหล่านี้ทำไมยังหลงเหลือ ทำไมยังเกิดการขยายตัว ทำไมยังพัฒนาได้ในประเทศไทยมากเหลือเกิน ก็เพราะเมื่อเราจับแล้วเราไม่ได้ลงโทษอย่างเด็ดขาด ทุกท่านลองดูสิครับว่าใครโกงในประเทศไทย โกงกันอย่างที่อย่างที่เป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดเราประหารชีวิตล่ะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าไอ้คนที่จะโกงนั้นต้องลดลงอย่างฮวบฮาบเลย ไอ้นั่นก็แสดงถึงความรุนแรงและความเด็ดขาดของกฎหมาย วันนี้เราจะทำยังไง นะครับเราอย่าไปสงสารคนที่เป็นคนฉ้อโกง มีจำนวนไม่กี่คนครับแต่ทำให้คนเสียหายมากกว่าคนที่ฉ้อโกงหลายสิบหลายร้อยเท่าเหลือเกินทำไมเราต้องไปสงสารทำไมเราต้องไปเก็บพวกนี้ไว้ทำอะไรล่ะครับ เราไม่ควรที่จะเก็บพวกนี้ไว้หรือจำคุกก็เรียกว่าจำคุกกันหัวโตเลยทีเดียวถ้าเราทำได้แบบนี้ผมเชื่อครับท่านผู้ชมครับว่าสังคมไทยของเรานั้นจะลด คนที่ถือว่าฉ้อโกงนั่นเป็นเรื่องราวของการที่จะดูแลบริหารปราบปรามคนฉ้อโกงในสังคมไทยที่มีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ